โอ้ยออกไปออกไป
มามาพี่
จะให้ไป
เอาเอาเอาใบสั่งมาเลยมาพูดมาเลย
ใจเย็นๆผมไม่ให้ถ่ายนะ
ครับเออผมใจเย็นแล้ว ไม่เป็นเอ้า
ผมไม่ให้ถ่าย
ผมมีสิทธิ์ถ่าย
คุณเป็นเจ้าพนักงานเหรอ
ผมไม่ใช่เจ้าพนักงานแต่ผมประชาชน
คุณเป็นใคร
ประชาชนมีสิทธิ์ถ่ายเจ้าพนักงานทำปฏิบัติหน้าที่
ไปออกไปออกไปออกไป
ไม่ให้เอาละนั่ง
เอาดิ
นั่งขออนุญาตเขายังขออนุญาตเขายัง
เอาผมไม่จำเป็นต้องขออนุญาต
ผมดูเขายัง
ไม่จำเป็นต้องขอ
ถ่ายเลย
ถ่ายมีสิทธิ์ผมเป็นประชาชน
โอ้ย
ผมมีสิทธิ์ถ่ายเจ้าที่ทำงาน
พอพอจะออกใครพอ
เอาดิ
พอ
พี่พี่
เรื่องอะไรเนี่ย
ก็ไม่ใช่เรื่องอะไรก็ผมให้เขียนใบสั่ง
ก็จะเขียนอย่างนี้
อ่ะก็เขียนเลยครับ
เย็นใจเย็น
เขียนพี่เขียนเลย
ใจเย็นอ่ะ
ขออนุญาตถ่าย
อ่าผมไม่ยอมผมไม่อนุญาตให้ถ่าย
อ่าผม
ผมไม่อนุญาตให้พี่ถ่าย
ผมขอถ่าย
ถ่ายตำรวจ
ทะเบียนทะเบียนทะเบียน
ทะเบียน
แปดสามห้าศูนย์หนึ่งสาม
แปดสาม
แล้วมาขอผมตรวจเยี่ยวในป้อมเนี่ย
ไม่มีใครขอเลย
ไม่มีขออะไรนี่พี่ตำรวจคนนี้ครับ
ไม่มีไม่มีอย่ามาเก่ง
มาส่งที่ตรวจเยี่ยวให้ผม หลักฐานนี่ นี่หลักฐาน
นั่งก่อน
แล้วพี่คนนี้ก็มาพูดเลยไม่มีใครด่าแม่ครับ นี่ครับ เอาเอาดิผมก็สุดๆแล้วนะผมก็เดือดแล้วนะแค่เขียนใบสั่งแค่นี้พี่
ให้จะเขียน
อ่ะก็เขียนนี่ครับ เขียนเลย พี่โทรศัพท์ผม